สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันในช่วงบ่ายนะจ๊ะบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสามสามบ่ายแก่ๆ ซึ่งวันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวก็คือ เราได้สั่งเป็น เหยี่ยวนก เหยี่ยวไล่นกจ้ะ พอดีว่า เรามีปัญหาเรื่องของนกทำรังนะจ๊ะ นกทำรัง เพราะว่า เราสั่งบ้านหรือสั่งอะไรต่อออกไปเนี่ย เรายังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ นกมันคาบพวกเศษฟางเศษใบหญ้าใบไม้อะไรเงี้ยจะมาทำรังละ เราก็เลยเจอปัญหา หาวิธีแก้อยู่ว่าจะทำยังไง ก็เลยเข้าไปดู สินค้าออนไลน์นะจ๊ะ เดี๋ยวไล่นก ก็เลยเจอสินค้าตัวเนี้ยจ้ะ เขาบอกว่ามันเป็นเหยี่ยวไล่นก แต่เราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไงนะจ๊ะ แต่ว่าในรูปของเขาเนี่ยเขาก็จะมี วิธีการบอกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบสาธิตให้ดูนะว่าเหยี่ยวตัวเนี้ยสามารถใส่ถ่านแล้วก็มันตามันจะมีไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจ้ะ ก่อนอื่นเลยในกล่องก็สั่งมา2ตัวก็จะมีแต่เหยี่ยว แสดงว่าไม่มีถ่านแถม เดี๋ยว เราไปเอาถ่านก่อนนะจ๊ะ ดูจากถ่านน่าจะเป็นถ่าน 2A นะจ๊ะ ก็เอา ถ่านมาใส่ เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน ก็จะเป็น บินแล้วจ้ะ อ๋อ มันก็จะไล่อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราปิดตรงไหนเนาะ มันจะปิดตรงไหนอ่ะ อ๋อ ปิดตรงนี้ เดี๋ยวปิดก่อน โอเค <laughs> ไม่ทันได้ใส่ถ่านปั๊บร่องเลย ตกใจหมด อันนี้ก็ ปิด ท้องมันก่อนนะ เพื่อกันไม่ให้ถ่านร่วง เสียงมันก็เป็นเสียงเหยี่ยวเสียงนกอะเนาะ แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ตัวนี้คือตัวสำหรับใส่แขวน เราจะใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนนะ ดูปุ่มมันก่อน ที่แขวนสำหรับที่แขวน ที่แขวน อ๋อ มาจากตรงนี้ นะจ๊ะ เราก็จะเริ่ม อ๋อ มันออก นี่จะเป็นปุ่ม เป็นตะขอแขวน แล้วก็มีเชือกเอ็นของมันอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวเรา มาเอาออก นี่ ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอามาเกาะนะจ๊ะ เกาะ อันนี้สมมติว่าเราแขวนเนาะมันจะเป็นแบบ ยาวลงมา เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะจ๊ะ จะเป็นแบบยาว ยาวแบบนี้เนาะ ยาวแบบนี้เลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเปิด ดิ้นแรงเหมือนกันนะ ปิด ตามันมีไฟ เดี๋ยวเราจะไปทดลองดูนะจ๊ะว่านกมันจะหนีไหม เห็นไหมนกเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเนี่ยจ้ะในบ้านของเราเนี่ย คือเราทำบ้านแล้วยังทำไม่ค่อยไม่ได้เสร็จเลยนะเขาเตรียมที่จะเอาฟางเอารังมาสร้างเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะจ๊ะ ตอนที่เราเปิดนะจ๊ะนกก็จะมีอาการอ้าปากกระสับกระส่ายนะแล้วก็มองเหมือนแบบหันลี้หันขวางนะจ๊ะเหมือนหาว่าเอ้ยเสียงมาจากไหนเนี่ยเขาเหมือนเขาเริ่มกลัวนะจ๊ะแต่ก็ยังไม่ไปแต่ว่า
แต่ท่าทางเขาก็ตกใจนะ
เหมือนเขาแบบว่าเหมือน ถ้าเกิดมองเห็นนะเนาะเราจะเห็นว่าเขาแบบเหมือนจะแบบ
ก็เขาก็แบบเหมือนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เกรงตัวแล้วก็เลื่อนที่จะขยับขยับขยับว่าเอ๊ะ
แบบเหมือนตกใจอะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะนะเหมือนแบบ
เสียงมันมาจากไหนแล้วเขาเห็นไหมฮะจากสังเกตจากในวิดีโอเลยเขาจะเคลื่อนตัวแล้วก็ขยับเลย
แต่ยังไม่หนีนะแต่ตกใจอยู่นะ
แล้วก็หนีไปเลยจ้ะ
อ้าปากแบบเฮ้ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะนะ
เมื่อกี้ทดสอบแบบไม่ได้กางปีกมัน ปีกเขาก็จะพับมาอย่างเงี้ยจ้ะเราต้องมากางปีกออกอย่างนี้จ้ะ พญาเหยี่ยวเนาะก็ยังว่าอยู่ทำไม <laughs> มันไม่เหมือนนก แต่เมื่อกี้นกได้ยินเสียงมันก็เหมือนค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะ เรามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง พอมันได้กางปีกมันก็ดูสวยงามเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนประมาณข้างบนเนี่ยจ้ะเพราะว่านกมันมาทำรังอยู่ด้านหลังอ่ะ จ้าก็ขอจบการรีวิวให้กับพี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้นะจ๊ะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคเลยจ้า แต่อาจจะเปลืองถ่านสักหน่อยแหละเพราะถ้าเปิดทั้งวันทั้งคืนนะเนาะ แล้วก็อาจจะเปิดแต่ช่วงกลางวันนะจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะก็ขอกด ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เราจะมารีวิวกันอีกจ้ะว่าเราได้สั่งอะไรมาใช้ในบ้านเราเนาะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า